พี่ครับแล้วก็ขอ
อย่าเร็ว
โคโคอีด้วยครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกบอกเกรินเกรินไว้ก่อนนะครับว่าโคอีเดี๋ยวมีเรื่อง เอาเอาหัวหน้ามาก็ได้ครับเราหัวหน้ามาก็ได้
เออไม่อยู่ครับ
เขาไม่อยู่ใช่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
อันนี้คือคุยได้ใช่ไหม
คุยได้ครับคุยได้
คือ น้องน้องผมเป็นเป็นตำรวจอยู่ครับแล้วทีเนี้ยเหมือนโคอีไปมีปัญหากับตำรวจมั้ง แล้วแบบก็ไปโพสต์ด่ากันในทวิตนู่นนี่นั่น แล้วทีนี้แบบน้องผมก็แบบพิมพ์พิมพ์ดีๆอยู่นะที่ที่ผมอ่านอะ แบบไม่ได้ ไม่ได้ด่ากลับหรือว่าไม่ได้อะไรนะแต่ว่าน้องคุณก็มาแบบแท็กบอกว่า เขาแท็กอีกคนนึงนะไอไอข้อความนี้เขาแท็กอีกคนนึงว่า เดี๋ยวมึงออกตำรวจมาเดี๋ยวกูจะกระทืบให้หมดเลยอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
แล้วทีนี้น้องผมก็ไปพิมพ์ว่าอะไรนะ อืม แล้วจะเหมารวมทำไมบอกให้ออกตำรวจถ้าผมออกคุณจะเอาไหมแล้วเขาก็แท็กกลับมาว่าแล้วมึงแอคอะไรมึงอะ เขาแท็กกลับโพสต์โชคอะ
คือ คนในแก๊งผมเขาบอกว่าเขาแท็กผิด เขาคือตอนแรกเติ้ลคนชื่อเติ้ลอ่ะเขามีเขาเหมือนไปแทงกันในเรเบลอ่ะ
ดีครับพี่
อ๋อ
แล้วแล้วแบบเขาเขาเติ้ลเขาโพสต์รูปแล้ว เพื่อนผมก็เลยแบบโพสต์ต่ออะไรเงี้ยครับแต่เขาบอกว่าเขาแท็กผิด
แล้วแล้วเขาอันนี้ยังครับ แล้วได้คุยอะไรหลังจากนั้นปะ
เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้หมั่นไส้อะไร โชคอยู่แล้วอะครับ
ไม่ไม่คือได้ได้คุยกับโชคหลังจากนั้นปะ
คุยครับเขามาคุยหน้าบ้านโชคโชคเขามาคุยหน้าบ้านครับ
คุยว่าอะไรบ้างครับ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าตัวมาก็ได้ครับเจ้าตัวกำลังมา
ได้ครับ
มาแล้วครับ
ครับ
ไม่ใช่ไอเติ้ลคนนี้ไอเติ้ลคือคนไอเติ้ลคือนู่น อยู่ข้างหลังนู่นเดินยืนดูบุหรี่อ่ะ นี่มันไอไอเอ๋อไอคู่หูเอ๋อ
เธอพี่โทรบอกไง มันอยู่เหรอ
เออเออเดี๋ยวพี่คุยกับเอฟก่อน
นี่ครับเจ้าตัวมาแล้ว
สวัสสวัสดีครับ
โอ้โหเสียงมึงไม่น่าด่าคนเลยว่ะ
เอ้ยพูดพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ครับ
เนี่ยพี่
สวัสดีครับพี่
โอ้โหชัด
ชัดอะไรพี่อม
คนที่มีเรื่องพี่เปาวะ
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้ตั้งใจด่าพี่โชคไงผมจะด่าไอ้เติ้ลไง
ไม่แต่คุณแท็กผมมานี่ตอนนั้นคุณแท็กผมมานี่
ไม่ผมผมแท็กผิดครับพี่ ไม่ผม
ไม่
เอาเหรอ
ผมมีรูปอยู่ครับ
ไม่ถ้าคุณบอกว่าแท็กผิดอ่ะแล้วคุณจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หนีทำไมครับ
ไม่ผมเปลี่ยนตั้งนานแล้วครับพี่
แล้วแล้วทำไมไม่ขอโทษตั้งแต่แรกอ่ะ
ไม่ผมติดติดธุระด้วยไงตอนนั้นอ่ะ
ติดธุระ
เสียงมึงเมาจัดอะ
อ๋อการขอโทษเพื่อนผมมันไอ้นี่ใช่ไหมครับอืมการขอโทษเพื่อนผมมันยากขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับแค่พิมพ์ขอโทษคำเดียวอะ
นี่ครับของผมก็มีเวลาเหมือนกัน
อย่างนี้ผมก็พูดได้นะอย่างนี้ถ้าเกิดผมแบบปลอมทวิตแล้วไปด่าใครแล้วโดนจับได้ขึ้นมาผมก็พูดได้นะว่าผมแท็กผิดอ่ะ
นั่นแหละเขาติดธุระไงไม่ว่างขอโทษ
ครับครับพี่ไม่ผมก็จะขอโทษแล้วครับพี่
มีเวลา <laughs> มีเวลาพิมพ์ด่าทวิตแต่ไม่มีเวลาขอโทษเพื่อนผมอะนะครับ
โอ้พี่อาจจะไม่มีค่าพอที่เขาขอโทษก็ได้เนี่ยเขาอาจจะคิดงี้อยู่ก็ได้พี่พี่ชาย
<laughs> มีเวลาแบบพิมพ์ด่าแบบคนนู้นคนนี้ในทวิตแต่
นะครับ
ก็บอกพี่ว่าไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะพี่โชค
ไม่มีเวลาพิมพ์ขอโทษอ่ะ
พี่คงเข้าใจอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
คือพูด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 มาแนวแนวนี้คือแบบจะบอกว่าพวกผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสายตาหรือไม่ได้สำคัญในช่วงเวลาที่คุณกำลังไม่ว่างใช่ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่
แล้วทำไมถึงพูด
นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่ถ้าผมไม่มาหน้าบ้านคุณก็คงไม่ขอโทษมั้งครับวันเนี้ยผมว่าถ้าผมไม่ไปหน้าบ้านโคอยู่
แล้วเรียกมา
ถ้าแบบ คนในแก๊งคุณไม่แบบหาตัวว่าคือใครคุณก็คงไม่ขอโทษนะครับผมว่า
พี่เจษปล่อยไหน
ผ่านมาตั้งแบบ สิบนาทีกว่าเลยนะครับ ตอนนั้นอะ สิบนาทีนี่มันนานนะ แต่อีกคำว่าแค่ขอโทษคำเดียวอะ
ครับพี่
นั่นแหละผมก็ว่าผมก็คุยดีๆนะแต่เห็นโพสต์ด่าเสียเลยอะ
ไม่ไม่มันโมโหด้วยครับผม แบบ <tsk> ผมคาใจกับไอ้นี่อยู่แล้วไง
เพื่อนผมคาใจเหมือนนะครับตอนนั้น
โมโหมากด้วยตอนเนี้ยโมโหสุดๆอะ
คาใจเหมือนนะครับ คุณด่าเขาผมไม่ไม่ว่านะคุณจะด่าตำรวจอะไรเงี้ยแต่คุณด่าเพื่อนผมไง
ใช่แต่ผมก็บอกไงว่าอย่าเหมาอย่าเหมารวมอ่ะ ผมพูดอย่าเหมาอย่าเห็นพอผมโพสต์อย่าเหมารวมปุ๊บคุณก็แท็กผมมาว่าแอคอะไรมึง
คุยเลยเรื่องของมึงคุยเลย
คือมันคาใจอะตอนเนี้ยคือคาใจละ
ใช่ครับพี่ผมโมโหด้วยครับตอนนี้โมโหมากๆเลยอะโมโหมากๆด้วยอะ
ถ้าขอโทษตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับแต่นี่มันสิบนาทีไงแล้วเปลี่ยนรูปทวิตด้วย เปลี่ยนรูปทวิตมาแล้วก็พิมพ์ด่า
ไม่ถ้าเอาเวลาพิมพ์เขาว่าขอโทษอ่ะ ว่าจะได้แล้วแหละไม่ใช่ไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์หนีอ่ะ
อ่า อย่างที่รู้แบบหลายๆเดือนช่วงช่วงเนี้ยหลายๆเดือนที่ผ่านมาทุกทุกแก๊งมันก็ไม่ได้มองว่าผมแบบ เหมือนแต่ก่อนแล้วไงมองแบบเริ่มมองข้ามเริ่มมองอะไรเนาะเดี๋ยวนี้ คุณรู้ไหมครับว่าการโดนมองข้ามนี่รู้สึกยังไง เดี๋ยว คุณจะได้รู้สึกครับ ทีซีครับกี่ใบได้ครับอันนี้ แต่ว่าอีกประมาณสองวัน เพราะว่า
แล้วถ้าแล้วถ้าจ่ายจบอะครับเท่าไหร่ครับ
ไม่รับครับ
<laughs> ผมผมไม่พร้อมเล่นนะครับแต่จ่ายครับ
ผมไม่ได้อยากได้ตังค์ครับตอนเนี้ย
ไม่พร้อมเล่นแต่ผมเห็นเขาโพสต์ตอนแรกอะประมาณว่าออกตำรวจมาไอสัตว์ จะเล่นให้จมเลย
เออก็พร้อมเนี่ยครับ
ใช่จากการที่คนในแก๊งคุณพิมพ์อะ
ไม่เขา เออเขาแบบคือกูเข้าใจว่าเขาสื่อถึงเติ้ลแหละแต่ว่าแบบ แค่พิมพ์แท็กกลับมามัน มันดูลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อย่างที่เขาพูดไงพี่ว่า
เขาไม่ว่าง
ตอนนั้นผมมีธุระด้วยใช่ไม่ว่าง
เออคงคงจะคิดว่าพวกผมคงหาไม่เจอใช่ไหมล่ะครับถ้าเป็นแบบทวิตปลอมคิดว่าผมหาไม่เจอใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ว่าขนาดนั้นนะ
พี่ซีครับขอขอ
ก็เลยแบบเอ้ยไม่ขอโทษก็ได้ใช่ไหม
ขอฟัง เรื่องขอขอฟังไอ้นี่วินิจฉัยนะครับว่าแบบวิเคราะห์หน่อยครับว่า มีสิทธิ์ยังไงบ้างมี
อืม ผมว่าเรื่องนี้รอพี่โนมาด้วยดีกว่าครับเพราะว่าถ้าผมคิดคนเดียวมัน อาจจะมองคนละมุมกันแต่ถ้ามุมผมนะสำหรับผมมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันด่าด่า
อ่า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 
เขาเรียกว่าอะไรด่าบนบนโซเชียลอ่ะ
ใช่
ซึ่ง
ด่าแบบ
ครับ
คนมันเห็นทั้งประเทศอ่ะ
สาธารณะใช่ไหม
คนเห็นครับคนเห็นคนเห็นเต็มเลย
ใช่มันไม่ใช่การด่าที่แบบต่อหน้ากันแบบแค่คนไม่กี่คนอ่ะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
พี่โนครับคือ เรื่องทั้งหมดก็คือมี โออี แต่เรื่องมันเกิดจากตำรวจก่อนก็คือมี เจ เค ไปเป็นตำรวจ
อ่า
แล้วก็
อาสาใช่ไหม
มีใช่พี่มีตำรวจแหละ
ใช่ครับ
ด่ากับโคอิใน ในทวิตเตอร์พี่
อ่า
แล้วก็ ด่าไปด่ากันมาแล้วก็ มี เจ เค ที่เป็นตำรวจอาสาเขาไปบอกว่าแบบอย่าเหมารวมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาออกไป ออกตำรวจไปเล่นด้วยไหมหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ โคอิก็ตอบโพสต์เขาว่าประมาณว่าแบบก็
เอ่อ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้ครับหนึ่งนะมีเลยนี่อยู่
ได้
เอ่อโชคบอกว่าแล้วเหมารวมทำไมครับบอกให้ออกตำรวจถ้าผมออกคุณจะเอาไหม แล้วโทมัสก็แท็กกลับไปว่าอันนี้ใช้อะไรนะเปล่าว่าผมว่าไม่ถึงร้อยนะโทมัสนี่ใครไม่รู้นะ แล้ว
ครับ
คนชื่อ อาร์ อาร์ เนี่ยก็คือคนที่ที่ด่าโชคเนี่ยเขาแท็กโชคกลับมาว่า แอคอะไรมึงอะ ไอ้ยผมมีรูปอยู่นะเดี๋ยวให้น้องส่งให้ก็ได้ ที ซี จะดูไหมครับ ไม่ไม่ได้แบบ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมคหลักฐานกันมา
ได้ครับส่งให้พี่โนดูก็ได้ครับเบอร์ตองหกครับ
พี่โนเบอร์อะไรครับอ๋อ
ตองหกครับหกสามตัวครับ
หลักๆก็คือเรื่องด่ากันครับพี่แต่ มัน ต่างกันตรงที่มัน ด่าแล้วคนเห็นทั้งประเทศมันไม่ได้แบบด่าด่าในแบบคนน้อยๆอะพี่ ผมเลยแบบไม่อยากไม่อยากคิดคนเดียว
แล้วก็ ใช่ครับ
เราไม่เคยเราไม่เคยไปแบบ
ส่งไปแล้วครับพี่
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ไม่เคยไปยุ่งกับโคอีนะไม่เคยแบบไม่เคยไปอยากตีนะแบบมีมากสุดก็คือจับมือ
หกสามตัวนะ เบอร์ตองหกนะหกสามตัว
ได้ยินเนี่ย
เออ
คือ ตลอดตลอดเวลาที่ตีกันที่ผ่านมาผมไม่เคยมอง เจ เค แบบ มองมองผ่านอยู่แล้วครับถ้ามีเรื่องทุกครั้ง
ใช่ครับ
คุณแจ็คน่าจะรู้อะ
อืม เข้าใจครับ
อืมคุณอาจจะคุณอาจจะไม่มองผ่านเนี่ยแต่คนในแก๊งคุณเนี่ยครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ถ้าเขาไม่มองผ่านก็คงขอโทษเพื่อนผมตั้งแต่เขาแท็กแล้วครับ
ไม่เราเราไม่เคยมีปัญหาแบบโกรธแค้นกันเลยนะ กับ
ใช่ครับใช่
โคอีนะ ใช่ผมไม่เคยแบบไปตอแยหรือว่าไปอยากไปอยากกระทืบอยู่ดีแบบไปอยากกระทืบไม่มีนะ แต่ถ้าเป็นเซตเก่าอันนั้นยอมรับว่าอยากกระทืบจริงแต่อันเนี้ยถ้าเป็นเซตที่คุณคุมเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปตีเลยอยากให้คุณโตไปเรื่อยๆไปแต่ว่าถ้าถ้าการที่คุณทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนการไม่ให้เกียรติผมเหมือนกันอะ พวกผมก็คือ ถ้าคุณถ้าคุณอยากมองข้ามพวกผมแบบคุณก็ต้องอยู่เหนือกว่าพวกผมอะ
ถ้าจากที่ดูข้อความเนี่ยที่ดูส่งส่งมานี่ก็
จนจนถึงตอนนี้พวกผมก็ไม่ไม่ได้มองข้าม
รุนแรงรุนแรงนะ
พวกคุณอยู่แล้วครับ
เข้าใจครับเข้าใจเราไม่มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้ว
ตีได้ครับ ตีได้ครับ แต่ผมเข้าใจครับ น้องผมผิดจริงตีได้ครับ
เดี๋ยวเอางี้ก็เดี๋ยวรอบ้านใหม่ของเราเป็นจักรพรรดิด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวรอบ้านใหม่เซตอะไรเสร็จก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาว่าเรื่องบัตรประกันก็ได้ครับ โอเคไหมอย่างนี้ เพราะว่าจะได้ลอง
เอาเสนอไว้ก่อนเลยก็ได้ไหมครับ
อ่าได้ได้ครับอยากเล่นอยากได้เท่าไหร่
ผมผมอยากแบบไม่ย้ำอาวุธครับเพราะว่าจะได้เต็มที่กัน
สิบห้าใบ
เอาไม่ย้ำนะไม่ย้ำอยู่แล้วครับไม่ย้ำอยู่แล้ว
โอเคครับเอาอยากเล่นเท่าไหร่ดีครับ
นี่ผมผมให้ผมเห็นแก่คุณนะที่ผมไม่ย้ำคุณผมเห็นแก่คุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สักเท่าไหร่ดีครับ ผมอยากเล่นสัก
อืม
ไม่เกินสามสิบครับ
งั้นสามห้าได้ไหม
ยี่ ยี่สิบได้ไหมครับ
เอ่อ
ยี่สิบเอ็มห้าล้าน เอ้ยยี่สิบใบยี่สิบใบห้าล้านครับ
ขอขอแม็กที่คุณแบบไม่ดีแล้วกันสามสิบใบแล้วกัน ไม่เกินสามสิบสามสิบไปเลย
ตีตีตอนนี้ได้ไหมครับสิบห้าสิบห้ายี่สิบใบครับ
โอ้ไม่เอาครับไม่เอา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 
จะได้จะได้
มัน
ผมอยู่ในตำรวจอยู่ครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรอบ้านรอรอรอฉลองบ้านใหม่ด้วยครับ เชียบแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอคุยไม่มานี่ดิพวกพวกเรา
ยี่สิบห้าได้ไหมครับขอขอยี่สิบห้าได้ไหม
แล้วคือเอซกับเรานี่วันไหนวะ
เอาขึ้นบ้านใหม่ไง
คือมาใหม่ไม่รู้พี่วันไหน
เออว่ะ
แต่ผมไม่รู้นานป่ะนะพี่
เขาบอกเขาจะมาเยือนนี่บ้านใหม่อะ
ถ้าเอซ
เพราะผมว่าน่าจะอีกสักพักป้าบ้านใหม่
บ้านใหม่ ถ้าเอซบ้านใหม่
เขาคงไม่ช้อนแล้วหรอกมั้งพี่เอสอะ
ไม่ไม่กูรู้แต่ว่าถ้าเป็นบ้านใหม่ คิดอยู่ว่าจะเอากับโคอิหรือจะเอากับเอซดี
ถ้าจะเอาเต็มเต็มอ่ะถ้าชนกับเอแซก็เริ่มของก็ต้องเต็มด้วยนะ
อืมผมกลัวแบบ
แต่ถ้าเราตีโคอีไปแล้วแบบทรัพยากรเราเริ่มเริ่มหมดแล้วเราไปโดนเอซต่อ
จริงพี่แล้วคนสภาพคนเราตอนนี้
ไล่
เดี๋ยว
สภาพคน
เดี๋ยวรอลุงมาเดี๋ยวกูคุยกับมันเอง
ได้พี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุงมาคุยรายละเอียดพวกนี้ก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไว้เจอกันประมาณสี่ทุ่มประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม
ขอโทษไว้ก่อนเลยนะครับ ผมไม่ได้มองข้ามเลยอะไรเลยครับ
ขอโทษด้วยครับพี่
ขอโทษ
โชคโชคโชค
ไม่ไม่ต้องขอโทษหรอกครับเดี๋ยวก็โดนอยู่แล้วครับไม่ต้องขอโทษหรอก
โหลอีกแล้ว
ขอบคุณครับทีซีขอบคุณครับ
ครับ